ก็สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่กับ Samsung Galaxy Note สิบ Plus นะครับ คลิปก่อนหน้านี้ผม test เกม อาร์ โอ วี ไปแล้ว คลิปนี้จะมาลองเล่นเกม Pubg Mobile Patch ล่าสุดให้ดูนะครับ ก็ผมใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ตจากซิมนะครับ เป็นโปร หนึ่งร้อย เมก Melo Speed แล้วก็จะเล่นผ่านตัวเกม Launcher นะครับ ตัวนี้ก็จะมีโหมดประสิทธิภาพอยู่ตรงนี้นะครับ ผมเลือกเป็นแบบเน้นประสิทธิภาพเลยนะครับ มาเรามาลุยกันเลยครับ ก็ตัวนี้นะครับตัว เอ ไอ Game Booster ของเขาเนี่ยก็คือเราต้องใช้งานไปสักประมาณแบบอาทิตย์สองอาทิตย์ก่อนนะครับ เขาก็จะเรียนรู้การใช้งานของเรานะครับ เพื่อเร่งความเร็วเพื่อปรับทรัพยากรต่างๆเนี่ยให้มันเหมาะสมกับการใช้งานของเรานะครับ ก็โหลดเข้าเกมเร็วมากๆครับ ตัวนี้นะครับกราฟิกของเขาเนี่ยสามารถปรับได้ที่แบบ เอส ดี อาร์ เอส ดี นะครับ แต่ว่าการเล่นครั้งนี้เนี่ยผมขอเอาแบบเฮ้ยคิดว่าจะลื่นแล้วกันนะครับ ผมขอเลือกตัวกราฟิกลงมาที่ เอส ดี นะครับ ตัว Ultra เนี่ยก็คือปรับได้แค่ไอตัว frame rate เนี่ยปรับได้แค่ Ultra นะครับ แต่ถ้าเราปรับดีตัว frame rate ถึงจะเด้งไปแบบ Extreme ให้นะครับ ถ้าสมดุลเนี่ยก็ยังอยู่ที่ Ultra ดังนั้นผมขอปรับเอาแบบตามนี้แล้วกันเนาะ เอาเอาเท่าที่ผมคิดว่าเอ้ยผมรับได้แล้วก็มันน่าจะลื่นจะน่าจะ smooth นะครับ แต่ถ้าปรับสุดนะครับผมได้ลองแล้วก็ลื่นไหล smooth ดีครับ แต่ว่าเราก็อยากได้ความที่แบบเฮ้ย smooth smooth กว่าเดิมเงี้ยก็โอเค ปรับกราฟิกถอยลงมานิดนึงแล้วกัน เสียงลำโพงนะครับ เสียงดังกระหึ่มครับ มีมิติมากๆ ด้านบนด้านท้ายเสียงลำโพงดังดีมากๆเลยครับสำหรับตัว Note สิบ Plus ตัวนี้นะครับ กราฟิกนะครับ ปรับลงมา เอส ดี ก็โอเคครับ มีความคม มีความสวยงามครับ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่แบบดีครับ ท้องฟ้า ต้นไม้ ภูคงภูเขารายรายละเอียดอะไรต่างๆเนี่ย เห็นครบ เห็นชัดเลยครับ เสียงเท้า <laughs> นี่มันต้องอย่างนี้ แยกซ้ายแยกขวาเลยครับผม ใกล้เคียงกับแบบใส่หูฟังเลยครับ แต่ทางที่ดีก็คงต้องใส่หูฟังเลยเนาะ เพราะว่ามันมันมันทดแทนกันไม่ได้อยู่แล้ว ปุ๊บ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 เฮ้ยตัวกล้องตรงนี้เกะกะไหมก็เนี่ยครับประมาณนี้ครับ ไม่ได้เกะกะสักเท่าไหร่เนาะ แต่มันก็มีอยู่ตรงนี้แหละ แต่มันเราก็ไม่ได้มองอยู่แล้วเนาะ เราก็แบบมองอยู่ตรงกลางอยู่แล้วนะครับ เครื่องบินกราฟิกแสดงผลออกมาได้สวยอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าตัวนี้ความละเอียดของเขาเนี่ยเป็นจอ สอง เค เลยนะครับ หน้าจอ หกจุดแปด เหมาะต่อการเล่นเกมมากๆครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นซีรีส์โน้ตก็ตาม แบบ feeling ในการถือเนี่ยเหมาะต่อการเล่นเกมมากๆ อ้าว ตามผมเหรอ ได้ ผมพาลงโพชิงกิเลย เราไปบู๊กันครับ จบเร็วก็จบเร็ว ก็ถ้าจบก็จบแค่นี้ <laughs> ก็จะไม่มีต่อเกมสองนะครับ ก็ ผมได้ลองเล่นลองสัมผัสมาแล้วแหละครับ ก็บอกไว้เลยนะครับ ก็คือลำโพงเนี่ยเสียงกระหึ่มมาก ความร้อน ถามว่ามีไหมมีนะครับ ผมใส่เคสก็พออุ่นๆมือครับ ก็พอรับได้ นี่ อ่า ไม่มีใครตามเลยใช่ไหม เห็นเราจะลงโพชิงกิเนี่ย ไม่มีใครตามเราเลย จ้า แล้วแต่นะ ใครบอกอยากตามเราเอง ผมลง ตรงนี้ละกัน ตรงนี้ผมชอบตรงนี้ โพชิงกิ อ่า โอเค มีตามมาอยู่สองคน แฟบ หมุนซ้ายหมุนขวานิดนึง มีลงไปหรือยัง โอเค วิ่งครับผม โอ้โห อย่ากราฟิกอย่างที่เห็นเลยครับ ทำออกมาได้เนียนได้คมมากๆครับ คมมากๆเลย <laughs> มีปืนให้บอ เนี่ยครับ ลื่นไหล smooth ปื๊ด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 เลยครับ อาหารไทยลูกซองก็ยังดีเว้ย เฮ้ย มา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  ขอข้างบนหน่อยเหอะ ขอ ปืนกลหน่อย โอ้โห ไม่มีเลยครับ เอือเลือดลดเลยเราไม่เป็นไรแค่นี้ Free Fire เนี่ยกระโดดลงนิดเดียวนะครับ เลือดลดแบบฟืดฟืดฟืดเลย แต่ พับ จี เนี่ยเออยังพอรับได้อยู่ เนี่ยครับ ตาลงตาเล็ก โอ้โห นะ ใครบอกว่าซีรีส์โน้ตเล่นเกมไม่มันเนี่ย เขียงคอขาดเลยผมเนี่ย อ่า เจอแป๊บซี่แล้วครับ ได้ลูกซองอยู่เรา กระเป๋ามา ไม่มีอะไรทั้งนั้น ไม่มีอะไรทั้งสิ้น ต้องรีบเข้าบ้าน อ่า ได้หมวกกันน็อกแล้ว โอ้โห ลูกซองเยอะแยะไปไหนวะเนี่ย ไม่ทิ้งปืนอย่างอื่นไว้ให้กงให้เก็บบ้างเลยเรื่องไงเนี่ย โอ้ยใกล้เข้าไปแล้วเรา เสียงมาแล้วแบบเสียงชัดเจนมากๆครับอื้อหือระเบิดมือ ระเบิดแสง โอเคเก็บหมวกหน่อยแล้วกัน โอ้ยคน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 หรือเปล่าเมื่อกี้ ไปไหนละไปไหนละอ๋อเพื่อนเพื่อนเพื่อน จะปาระเบิดใส่เลย อ่าโอเคได้ปืนอันนี้ละ ฟังเสียงระเบิดนะครับที่ผมปาระเบิด ปาไปตรงไหนล่ะไม่มีเพื่อน คนนะ รีบเข้าบ้านรีบเข้าบ้านเรา ให้เขาบู๊ไปก่อนแล้วกันเรายังไม่พร้อม ความร้อนเป็นไงบ้างเริ่มมาได้สักนิดนึงแล้วความร้อนก็ต้องบอกว่า คุมได้ดีอยู่นะครับถือว่าคุมได้ดีเลยเนี่ยผมใส่เคส จอมันร่วง จอตกนิดนึงเนาะ ผมใส่เคสนะครับก็ โอเคครับใช้ได้ในระดับหนึ่งเลย ความร้อนเนี่ยคุมได้ดีนะครับ แชบ เฮ้ยเพื่อนโดนเพื่อนโดน เบอร์หนึ่งอยู่ไหนเบอร์หนึ่ง เดี๋ยวรอแป๊บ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 เดี๋ยวไปช่วย เดี๋ยวไปดึงแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง มันยิงใคร โอ้โห โปเหรอ พวกโปเหรอ ผมว่าโปนะเมื่อกี้เนี่ยเหมือนมันยึกยัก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 ยังไงไม่รู้ อ่ะ <laughs> โอเคเก็บไปเพื่อนไม่เป็นไรเราให้นาย เหมือนมันเคลื่อนไหวเร็วเนาะผมว่าโปรแน่นอนเลยเมื่อกี้เนี่ย แบบ วิ่งจึกจักจึกจักจึกจักเลยครับ เดี๋ยวตอนตัดเดี๋ยวผมไปย้อนดูอีกทีหนึ่งแล้วกัน ผมว่าโปรแน่นอนอะ มีไหมอะโปรที่แบบเล่นในมือถืออย่างเงี้ยหรือว่ามีแต่บนแบบ พี ซี ผมไม่แน่ใจจริงๆนะครับเพราะว่าผมเคยเจอ ที่แบบเขา stream แล้วมันวิ่งแบบนี้เลยอารมณ์ประมาณนี้เลยแบบเคลื่อนไหวแบบเร็วๆอย่างเงี้ย แต่ถ้าโปรผมก็ผมก็คงต้องตายไปแล้วเนาะ น่าจะ อยู่ไม่รอดหรอก นะครับ เห็นไหมครับ กราฟิกสวยไหม ผมว่าสวยมากเลยนะ กราฟิกสวย ความคมชัดอะไรต่างๆเนี่ย โอ้โห เขาแบบได้ได้อรรถรสแบบเต็มที่เลย ท้องฟงท้องฟ้าอย่างเงี้ยครับ เต็มอิ่มมากๆ ใครที่แบบเสพอรรถรสเหมือนผมนะครับ ก็คือแบบ โอ้โห สุดยอดนะครับ จริงๆ บอกเลย ใครที่แบบเสพกราฟิกเหมือนผมอย่างเงี้ย ผมชอบที่แบบกราฟิก ชอบฟังเสียงตอนทิ้งระเบิดอย่างเงี้ย ฟิว ตุ้ม อย่างเงี้ย มันเหมือนอยู่เราอยู่ในแบบหนังสงครามอย่างเงี้ยครับผม เนี่ยดูกราฟิกบ้าน กราฟิกรั้วครับ ต้นไม้หญ้านะครับ ผมไม่แน่ใจว่าตัว iPhone เนี่ยเขาจะดึงสีออกมาให้แบบเห็นเหมือนที่ผมเห็นไหมนะครับ เพราะว่าผมใช้ iPhone เอส อี ถ่ายอยู่นะครับตอนนี้ นะครับ เล็งฟุบซ้ายขวาได้ครับผม โอ้โห อันนี้เป็นซูมนะครับ ก็อย่างที่เห็นเลยครับ เล็งได้ครับ ลื่นไหล smooth ครับ นะครับ เนี่ยครับ เล็งแบบ โอ้โห สุดยอดเลยครับ โอ้โห นัดเดียวจอดครับ เป็นบอทแน่เลย บอทวิ่งไม่ดูแบบนี้เนาะ อ่า มีซูมหกครับผม แชวบ อันนี้ซูมสี่ ไหนลองดูซูมหกสิ เล็งเป็นไงบ้าง แวบ โอ้ย โอเคครับ เนียนๆ smooth ขึ้นไม่ได้นะทีนี้ <laughs> เพราะว่าผมเคยล่วงลงไปอยู่ ขึ้นยากอยู่ อ่า ก็โอเคครับ ก็น่าจะพอรู้เรื่องพอได้อาการนะครับ ก็คือ กราฟิกเนี่ยผมปรับลงมาที่ เอช ดี นะครับ ความคมชัดอะไรต่างๆเนี่ยก็ยังคมยังสวยเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ตัว frame rate ผมปรับเด้งไปที่ Ultra นะครับ ความลื่นไหลความ smooth มีแน่นอนครับ กราฟงกราฟิกสวยเสียงลำโพงเสียงดังดีนะครับ ความร้อนเนี่ยถามว่ามีไหมมีนะครับ แต่ว่าผมใส่เคสไปก็แค่อุ่นๆมือนิดนึงเนาะ เพราะว่าเคสตัวนี้เนี่ยมันเป็นเคสบางนะครับ ถ้าใส่ ยู เอ จี เนี่ยผมว่าไม่รู้สึกแน่นอนครับ โดยรวมแล้ว Samsung Galaxy Note สิบ Plus นะครับ เล่น Pubg Mobile โอ้โห สุดๆ จริงๆครับ บอกได้เลย บอกได้คำเดียวเลยครับ ตัวจอ feeling ในการถืออะไรต่างๆเนี่ย เหมาะต่อการเล่นเกมมากๆเลยนะครับ ตัว แรม สิบสอง จิกเนี่ยทำให้เราหันซ้ายหันขวาเนี่ยมาแบบรวดเร็วทันใจนะครับ ก็โอเคครับผม คลิปนี้ผมก็คงขออนุญาตตัดจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเวลามันจะยาวจนเกินไปเนาะ เพราะว่าแค่นี้ก็น่าจะพอรู้เรื่องรู้อาการแล้วล่ะครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ยผมชอบตอนทิ้งระเบิดแบบนี้ครับ มันมันได้ feel ดี โอ้โห ฮะก็โอเคครับผม คลิปนี้ตัดจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกัน ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แล้วกันนะครับสำหรับคนที่หามือถือในเรทราคานี้ใช้งานอยู่หรือว่าดู Samsung ตัว Note สิบ Plus อยู่นะครับ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ลาไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ